สวัสดีพี่ตุ๊กกี้อย่างเป็นทางการ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
อุ้ยทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยคะ
พี่สวยขึ้น
เสียงแปดเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อก่อนพี่อาจจะดูหน้าตากะโหลกกะลาทุกวันนี้พี่สวยขึ้นพี่จะมีมารยาททางการพูดเยอะมาก
จากที่ใหม่อะสัมผัสพี่ตุ๊กกี้มาตลอดใหม่เห็นความเปลี่ยนแปลงมากขออนุญาตพูดสมัยก่อนได้ไหมคะเท่าที่ใหม่เห็นใหม่รู้สึกว่าใบหน้าของพี่ตุ๊กกี้อะมันดูโทรมขอโทษนะคะแต่ว่าใหม่ไม่กล้าทัก
อ่ะ จริง อ่ะ
แล้วพี่ก็ดูเหนื่อยดูเพลียดูรู้สึกว่าไม่มีชีวิตชีวาแล้วทุกอย่างมันดูแบบมีความหมองคล้ำอะแต่วันเนี้ย
มันพองๆเหรอ
มันมีความรู้สึกว่าใบหน้าพี่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแบบศัลยกรรมอะคุณผู้ชม
คือพี่เป็นคนหนึ่งที่ตัดเลยว่าชีวิตตุ๊กกี้ห้ามพูดคำว่าสวย แต่ถามว่า
ทำไมอะ
สดใสขึ้น
เออ
ผ่องใสขึ้น
โอ้ยพี่ใช้คำได้ดีมาก
มีน้ำมีนวลขึ้นหลายๆอย่างอันนี้พี่ยอมรับ
เหมือนพี่ใหม่ใช่ไหมผมทำงานกับพี่กี้มาประมาณ5 ปีกว่าแล้วที่ผ่านมาผมจะเห็นว่าพี่กี้มีพัฒนาการสุขภาพผิวที่ดีขึ้นจริงๆนะจนมาถึงวันนี้พี่สาว
พี่มีเคล็ดลับอะไร
อันนี้จากใจเลยนะคะว่าพี่ตุ๊กกี้เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนมีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำ
วันนี้ไม่มีนะวันนี้ไม่มี
คือพี่พูดเลยนะ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนดูแลสุขภาพในเรื่องของการ ควบคุมกำเนิด
อ๋อเข้าใจละ
ควบคุมกำเนิดโดยการดูแลต่างๆนะทีเนี้ยการที่เป็นผู้หญิงสุภาพสตรีอ่ะ
จ้ะ
ถ้าการไหลเวียนของประจำเดือนไม่พอดีไม่ปกติแน่นอนมันส่งผลในเรื่องของผิวพรรณและหน้าตา
พี่อาร์ตอาจจะไม่เข้าใจเวลาคนเราควบคุมกำเนิดมันจะต้องมีการแบบว่ามีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงบางทีเนี่ยมันมีพวกแบบว่าฝ้ากระขึ้นมาผิวเราจะหยาบกร้านขึ้น
จ๋า อ๋อฮะ ครับ
ถูก
มันจะดูแบบไม่สวยอ่ะไม่ผ่องอ่ะถูกไหมฮะ
พี่ก็เลยแก้ปัญหาโดยการว่าถ้าเกิดข้างในเราต้องไปจำเป็นต้องเป็นแบบนี้เราต้องพึ่งพา <laughs> เราต้องพึ่งพาหมอด้านหน้าพี่ก็เลยไปตามคลินิกต่างๆและคุณหมอก็บอกว่าพูดมาคำหนึ่งว่าตุ๊กกี้อยากหายไหม
ฮะ
อยู่ในบ้านเท่านั้น
อุ้ยจะบ้าเหรอพี่แล้วเราต้องทำมาหากินเป็นหัวหน้าครอบครัว
นี่ไง สิ่งที่พี่เจอคือไฟเอ่ยแสงแดดเอ่ยแล้วบางรายการเนี่ยด้วยอยากให้ทุกอย่างมันผ่องๆก็มาจ่อด้านหน้าเลย4 5 ตัวเหมือนพระอาทิตย์ 5-6 ดวงจ่อในหน้าเราพี่รับเต็มๆพี่ก็เลยงั้นไม่เป็นไรคะงั้นหนูไม่ทำก็ได้ก็เลยหยุดไปก็ใช้วิธีการโปะทับด้วยครีมรองพื้น
อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นก่อนถูก
คืออะไรอะฮะโปะทับ
พอโปะ
ก็หนาๆหน่อยให้ปิดบังอะ
อ๋อให้มันหนาๆเหรอฮะ
พี่ถึงบอกอาร์ตไงว่าคนอื่นแค่ล้างหน้าโชว์
เหรอแล้วของพี่กี้ฮะ
ขูดโชว์
เพราะว่ามันหนามากเลยต้องดูขูด
ใช่วันเวลาผ่านไปพี่ก็ทำรายการห้องข่าวบันเทิง
ฮะ
และปรากฏว่าในรายการห้องข่าวบันเทิงก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างมานำเสนอจนพี่ไปเจอ
ค่ะ
ฮะ
พี่มนต์สิทธิ์ พี่มนต์สิทธิ์เป็นคนที่ทำให้พี่ทึ่งมาก
เพราะว่าด้วยสภาพหน้าแก
สภาพหน้า
ไม่ใช่ เราไม่ได้บอกว่าพี่มนต์สิทธิ์หน้าไม่ดีนะแต่ว่าด้วยธรรมชาติของเขาอะเราเคยเห็นอยู่อะ
และสำคัญวิถีชีวิตพี่มนต์สิทธิ์เหมือนพี่พี่ก็เลยขอไลน์ส่วนตัวพี่มนต์สิทธิ์
แกให้ไหม
แกบอกว่าถ้าอยากได้อะปรึกษาเลยทำทุกอย่างเหมือนพี่
ฮะ
ค่ะ
ก็คือ
แนะนำว่าไงฮะ
ก็แนะนำว่า ก็คุยกับกุ๊บกิ๊บเลย แล้วพี่ก็ direct message ไปหากุ๊บกิ๊บเพราะเราคุยกันในทางโซเชียลตลอดเวลาแต่เราไม่เคยจะเอ๋กัน
ครับ อ๋อจ้ะ อ๋อครับ
ค่ะ
กุ๊บกิ๊บบอกงั้นเอาพี่ตุ๊กกี้เอาไปใช้
เอาอะไรไปใช้
ไฮดราบลู
และวันนี้มาไหม
พี่จะมาคนเดียวได้ไงล่ะ
เพราะฉะนั้นขอเชิญไฮร่าบลูเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
และนี่ก็คือไฮร่าบลูนั่นเองนะคะที่กุ๊บกิ๊บเป็นคนบอกมาว่าเนี่ยแหละคือเคล็ดลับที่อยากจะส่งต่อให้กับพี่ตุ๊กกี้
พี่เป็นคนชอบอย่างหนึ่งนะคือเรารู้ทั้งรู้ว่าใครเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ครับ ฮะ
แต่พี่ชอบตรงที่ว่ากุ๊บกิ๊บเขามาด้วยความที่ สนใจใช่ไหมพี่งั้นลอง
อือฮะ อ๋อเอาไปลองฮะ
ก่อน และสำคัญคือถ้าถูกใจและใช่เลยแล้วมันหายค่อยบอกกุ๊บกิ๊บ
ครับ
อ๋อเหรอ
พี่ชอบตรงนี้มากเลย
พอเปิดกระปุกปุ๊บพี่รู้สึกยังไง
คือพี่จะบอกเลยนะว่า นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่แพ็กเกจดีแล้ว
ครับ
ข้างในเขา บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา
และที่สำคัญคือข้างในเนี่ยเขามีไม้พายด้วย
นี่
นี่
เล็กๆน้อยๆถามว่าเพื่อป้องกันการประหยัดไหมไม่ใช่ ตักง่ายทำง่ายทุกอย่างง่ายแล้วก็กำหนดด้วยตัวเราเองว่าจะตักมากตักเยอะ
แล้วป้องกันพวกแบบว่าเชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปในครีม
ปึ๊บ
อ๋อ
ด้วยแหละ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
อุ้ยสีสันข้างใน
มาอยากลอง
สีสันข้างในก็ดูสะอาดสะอ้านมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือสิ่งที่ใหม่เห็นครั้งแรกกับตาว่าไฮร่าบลูเนี่ย มันมีความเข้มข้นแต่ว่ามันไม่เหลวมันไม่ไหลออกมาจากกระปุก
และสำคัญคือไม่ใช่เข้มข้นแล้วทานแล้วเหนอะหนะ
ครับ
ขอมือหน่อยค่ะ
ฮะ
ขอลองด้วยครับพี่ครับ
แค่นี้พอ พี่อยากอันไหมกันจะบอกเลย
มันหอมคุณผู้ชมค่ะ มันหอมแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นธรรมชาติที่มันไม่แสบจมูกถ้าหากว่าอยู่ที่หน้าเราก็คือมันไม่แสบหน้าแสบตา
ความไม่แสบหน้าแสบตาไม่เท่าไหร่น้อง
แล้วลองสัมผัส เดี๋ยวมันบางมาก
มันบางแล้วมันก็ซึมซับง่ายมากสำคัญกว่านั้นคือมันไม่เหนียวเหนอะหนะที่จะบอกว่าโดนเหงื่อแล้วไหลเยิ้ม
ซึมแล้ว
นี่ยังไงนี่ยังไง
เฮ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันแตกต่างมากเลยอ่ะพี่ตุ๊ก
พูดง่ายๆเคยเห็นไหมว่าผิวอมน้ำเป็นอย่างไรนี่เลยค่ะผิวอมน้ำเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ครับพี่
เห็นไหม
เอ๊ะแล้วอย่างนี้หลังใช้พี่กี้รู้สึกไงรู้สึกแรกของพี่กี้คืออะไร
คือหนึ่งสิ่งนะพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีช่างส่วนตัว
ครับ
ค่ะ
อืม
พี่เป็นคนหนึ่งที่ถ้าไปต่างจังหวัดพี่จะแต่งหน้าเอง ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเจอกุ๊บกิ๊บเนี่ยก่อนที่จะเจอไฮด้าบูเนี่ยพี่เนี่ยพูดง่ายๆคือร้อง3เพลง
ครับ ฮะ
พี่จะแสบตาเพราะเครื่องสำอางไหลเข้าตา
ค่ะ อ๋อ
พี่จะเป็นคนอย่างนี้เลยและพอเช็ดปุ๊บอายไลเนอร์พี่ก็จะไหลถึงหู
ค่ะ
มันมาอย่างนี้เลย หลังจากพี่เจอไฮร่าบลูพี่บอกจากใจเลยว่าร้องชั่วโมงครึ่งบอกได้เลยว่าไม่มีไหลเข้าตา
ไม่ต้องเติมด้วย
ไม่ต้องเติมติดทนนาน
พี่กำลังจะบอกว่าไฮร่าบลูเนี่ยทำให้แต่งหน้าติดทนมากขึ้น
ติดทนมากๆและสำคัญคือเขาทำให้เครื่องสำอางทุกชนิดเนี่ยแปะติดกับหน้าเราโดยที่ไม่ต้องมาซับบ่อยๆอะไรเงี้ยไม่ต้อง
เฮ้ยดี
อันนั้นจุดแรกที่เห็นหลังจากนั้นพี่ก็ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพี่เป็นคนมี
ครับ
night day กลางวัน
เหนื่อยเหนื่อย
ต่างๆนานาโอ้
แยก
เหนื่อย
โหหลายสิ่งหลายอย่างมากแต่นี่กระปุกเดียว
เยอะแยะมากมาย
หมายความว่า
กระปุกเดียวทาครั้งเดียวใช้แทนทุกอย่างที่คุณเคยใช้มา โปะไปเลย
ใส่เข้าไปได้เลย
หลังจากทาไปแล้วชอบตรงไหนรักตรงไหนก็โปะเข้าไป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 
แล้วคุณสมบัติแบบนี้นะผมว่าผู้ชายจะต้องชอบมากเพราะว่ามันไม่เรื่องเยอะมันไม่ต้องพกอะไรมากมาย
ถูกกระปุกเดียวอยู่
ถูกทั้งหญิงทั้งชายทุกเพศโปรดใช้เลยค่ะ
ฮะ เอางี้พี่กี้
นี่จ้ะ
พี่บูเคยท้ายพี่ปะ
อะไรนะ
พี่บูอะ
พี่บูไม่เคยทายพี่แต่พี่เคยทายพี่บู คือจะบอกว่าตอนนี้นะคะทั้งสองคนคลั่งไคล้มากเพราะว่าอะไรที่ดีพี่ก็จะบอกพี่บูอะไรพี่บูดีพี่บูจะบอกพี่
วันนั้นน่ะผมเพิ่งเม้นไอจีพี่บูไปเฮ้ยพี่บูทำไมหน้าใสขึ้นวะอันนี้คือพูดโดยที่ยังไม่รู้ด้วยว่าใช้อันนี้
ใช่ นี่ไง
อ๋อเหรออันนี้คือเคล็ดลับ
นี่ไงพี่ชูให้ดูเลย
เพราะฉะนั้นอยากให้พี่กี้ย้ำกับคุณผู้ชมอีกนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ว่าปัญหาที่มันดีขึ้นที่เราไปแก้มันแล้วอ่ะทำให้สุขภาพผิวของพี่ดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ผิวหน้าหนึ่งแหละผิวหน้าพี่เนียน
ค่ะ
ผิวหน้าพี่ฉ่ำน้ำ
จริง
และสำคัญกว่านั้นคือจุดด่างดำค่อยๆจางลงโดยที่พี่คาดหวังให้กระจ่างใสไหมแน่นอนพี่ก็จะใช้ต่อไปถ้าเกิดว่ากระจ่างใสและเห็นผล
เนี่ย
100% เต็มพี่จะมาบอกทุกคนเลยว่าควรที่สุด นั่นเอง
ถ้าหากว่าตอนนี้ทุกๆคนอยากรู้สึกว่าลดปัญหาพวกฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าใบหน้าที่เพลียหรือโทรมขึ้นมาทำยังไงติดต่อที่ไหนฮะ
ฟังให้ดีๆเลยนะคะโปรโมชั่นนี้เซ็ตนี้ขายดีมากๆมีจำนวนจำกัดด้วยคุณผู้ชมค่ะซื้อ2กระปุกค่ะในราคา980 บาทแถมค่ะแถมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดหรือโฟมล้างหน้าเลือกเลยว่าจะเอาสิ่งใดนะคะแถมให้คุณเลยนะคะสำคัญกว่านั้นเลยค่ะใครอยากได้ใครต้องการโทรค่ะ 061-412-9592 หรือ add ค่ะ add มาที่นะคะใน LINE นะคะ add LINE นะคะ info ak91 ค่ะหรือ IG นะคะ Hirablue Official ค่ะบอกได้เลยว่าส่ง EMS ให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ
แต่เขาบอกว่ามีจำนวนจำกัดด้วยนะ
เซตนี้เป็นเซตที่เพื่อรายการนี้ของมันต้องมี ใครที่สนใจต้องรีบเลยนะคะเซตนี้ขายดี มาก
ขายดีมากเขาเรียกว่าเซ็ตขายดีเดี๋ยวย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะไฮร่าบลูนะพูดง่ายๆ2กระปุกเนี่ยอยู่ที่980 บาท
ถูกต้องค่ะ
980 บาทเนี่ยถูกแล้วยังไม่พอพี่ตุ๊กกี้บอกว่าจะแถมไปด้วยแต่ว่ามีให้คุณเลือกระหว่างโฟมล้างหน้า1หลอดหรือจะเป็นครีมกันแดด1หลอดอันนี้บอกเลยว่าดีพอๆกันขึ้นอยู่ว่าความต้องการของคุณคือเอาแบบไหนให้เลือกไปเลยแต่ว่ามีจำนวนจำกัดเบอร์โทรศัพท์อะไรยังไงอะพี่คะ
เบอร์โทรศัพท์บอกเบอร์โทรศัพท์ 5 4 3 action หมุนปุ๊บเปลี่ยนภาษาพี่น้องจ้าอยากงามสดใสผิวอุ้มน้ำแบบตุกกี้ค่ะราคา980 บาทเลือกของฟรีได้อีกค่ะบอสิเป็นฟอร์มล้างหน้าหรือว่าครีมกันแดด980 บาทส่ง EMS ฟรีพี่น้องค่ะติดต่อโทรเลยค่ะ 061-412-9592 หรือ add ไลน์มาที่ @infoak91 หรือ IG hirablue Official ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กกี้มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณน้องไมค์ค่ะขอบคุณน้องอาร์ตค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับรายการของมันต้องมีวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ของมันต้องมี สวัสดีครับ